ฟันเฟลชันเป็นคำศัพท์ที่นักเศรษฐศาสตร์ใช้เรียกแนวโน้มในปัจจุบันที่แตกต่างจากพฤติกรรมผู้บริโภคแบบเดิม เมื่อต้องเผชิญกับสภาวะเงินเฟ้อที่อยู่ในระดับสูง เช่นการลดค่ารายจ่ายโดยรวมลง และใช้เงินซื้อเฉพาะสินค้าจำเป็นเท่านั้น แต่ในช่วงฤดูร้อนของปี 2023 พบว่าผู้บริโภคในสหรัฐเลือกที่จะใช้เงินซื้อประสบการณ์ที่สร้างความสนุกสนาน ซึ่งไม่สามารถหาได้จากสินค้าที่วางขายตามท้องตลาดนักเศรษฐศาสตร์และนักการธนาคารหลายคนระบุว่าจากข้อมูลทำให้เชื่อว่าสาเหตุเป็นเพราะว่าในช่วงการระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่รัฐบาลใช้มาตรการล็อกดาวน์รวมทั้งข้อบังคับต่างๆทำให้ผู้คนไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ ดังนั้นเมื่อการระบาดสิ้นสุดลงแล้ว จึงมีการใช้เงินอย่างเต็มที่ไปกับกิจกรรมต่างๆที่ผู้บริโภคคิดถึง นี่จึงเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ธุรกิจการแสดงสดกำลังเบ่งบาน โดยเฉพาะทัวร์คอนเสิร์ตของเหล่านักร้องซุปเปอร์สตาร์ที่แม้จะจัดในสนามกีฬาขนาดใหญ่ก็ยังมีแฟนเพลงเข้าไปชมจนแน่นขนัด นักเศรษฐศาสตร์บางคนระบุว่าการทัวร์คอนเสิร์ตตามประเทศต่างๆของนักร้องชื่อดัง อย่างเทเลอร์ สวิฟต์ บียอนเซ่ และบรูซ สปริงทีน ทำให้ราคาที่พักถีบตัวสูงขึ้น แม้ว่าการทัวร์คอนเสิร์ตของนักร้องระดับซุปเปอร์สตาร์จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ แต่ไม่ใช่ทุกธุรกิจที่จะได้รับอานิสงส์เชิงบวกไปด้วย โดยผู้บริหารของ Best Buy บริษัทค้าปลีกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เชื่อว่า ฟันเฟลชัน คือสาเหตุที่ทำให้ยอดขายสินค้าบางชนิดมียอดขายซบเซา เช่นโทรทัศน์และเครื่องเสียง อย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์ของ Morgan Stanley สถาบันการเงินชั้นนำของสหรัฐ ยังเชื่อว่าหากเศรษฐกิจชะลอตัวลง ปรากฏการณ์ฟันเฟลชันจะค่อยๆหายไปเช่นกัน